สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาซ่อมไดโว่กันนะคะ อาการติดบ้างไม่ติดบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะคะ เริ่มจากเอาสายมันออกมาก่อนค่ะ สายก็ยาวมากเลยค่ะ มาเริ่มเช็คดูกันเลยค่ะ แกะฝามันออกนะคะ อาการไม่ติดนี้เราก็ต้องเช็คไฟก่อนเลยค่ะ ขันน็อต4ตัวนะคะ เอาฝาครอบด้านบนออกมาค่ะ เราก็จะเห็นสายอยู่ด้านในนะคะ นี่นะคะ ยกลูกลอยแล้วมันก็ไม่ทำงานอะไรเลยค่ะ ค่อยๆแกะมันออก ส่องดูว่ามีอะไรไหม้หรือเปล่า ดูขดลวดแล้วก็ยังไม่ไหม้นะคะ เดี๋ยวเราแกะแคปออกมาก่อนค่ะ หมุนสายไฟออกค่ะ มาปอกสายไฟกันเลยนะคะ มีสายไฟออก3เส้นค่ะ ที่ตัวลวดทองแดง วัดดูไม่ขาดสักเส้นเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราก็จะต้องไปวัดค่าโอห์มอีกทีหนึ่งค่ะ มาไล่เช็คที่สายไฟดูค่ะ เหมือนสายไฟจะขาด1ข้างนะคะ ไฟไม่มา1ข้างค่ะ เรามาเริ่มแกะสายไฟออกกันเลยค่ะ สายไดโว่จะมีน็อตยึดด้านบน2ตัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเอาไว้ล็อกสายไฟค่ะ ขันออกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะดึงสายไฟออกมา เพื่อทำการวัดอีกรอบค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้จะเป็นลูกลอยค่ะ ลูกลอยเราก็ต้องถอดออกมาวัดดูอีกรอบหนึ่งค่ะ ร้านอยู่แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนะคะ ตั้ง GPS มาที่FaiKarnChangได้เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็แกะทุกอย่างออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาวัดสายไฟกันก่อนเลยนะคะ สายขาด1เส้นค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะดูตรงหัวต่อเผื่อว่ามันขาดแถวนี้ ก็ไม่มีรอยขาดอะไรนะคะ มาวัดลูกลอยกันเลยค่ะ ลูกลอยทำงานนะคะ นี่ค่ะ ยกขึ้นมันก็ทำงานค่ะ แสดงว่าลูกลอยไม่เสียค่ะ แต่สายไฟขาด1เส้นค่ะ มาเริ่มวัดขดลวดกันเลยนะคะ เราต้องสมมุติให้1เส้นเป็น0ก่อน สายไฟออกมี3เส้นค่ะ สีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีน้ำตาล เราปรับไปที่การวัดค่าโอห์มนะคะ ตอนแรกเราจะสมมุติให้สีน้ำตาลเป็น0ค่ะ และเราวัดไปกับสีน้ำเงิน ได้16ค่ะ พอวัดน้ำตาลกับเหลืองได้21ค่ะ 16บวก21ก็จะต้องได้37นะคะ วัดน้ำเงินกับเหลืองก็ต้องได้ 37 นะคะ มาลองวัดดูค่ะ ได้ 6.2 ค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่นะคะ แสดงว่าเราสมมุติผิด มาดูเส้นต่อไปเราลองเอาเหลืองเป็น 0 วัดเหลืองกับน้ำตาลได้ 21 ค่ะ พอวัดเหลืองกับน้ำเงินได้ 6 21 บวก 6 ก็ต้องได้ 27 ค่ะ วัดน้ำตาลกับน้ำเงินต้องได้ 27 ซึ่งมันได้ 15 ไม่ใช่ค่ะ ต่อไปค่ะ เราสมมุติให้น้ำเงินเป็น 0 วัดน้ำเงินกับน้ำตาลได้ 6.5 วัดน้ำเงินกับเหลืองได้ 16 16 บวก 6 ต้องได้ 22 ค่ะ วัดน้ำเงินกับเหลืองต้องได้ 22 นี่ค่ะ ได้ 22 จริงๆด้วย เราก็จะได้ค่าโอห์มน้อยเป็นขดรันค่ะ ก็คือเส้นสีเหลืองนะคะ และค่าโอห์มมากเป็นขดสตาร์ทก็คือเส้นสีน้ำตาลค่ะ งงกันไหมคะ เดี๋ยวมาวาดให้ดูแบบช้าๆค่ะ ที่เราวัดเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะวาดให้ดู นี่ค่ะ มีสายไฟออก 3 เส้นแบบนี้นะคะ วัดน้ำเงินกับเหลืองได้ 6 โอห์มค่ะ ต่อไปวัดน้ำเงินกับน้ำตาลได้ 16 โอห์มนะคะ ค่ารวมมันก็คือ 6 บวก 16 เท่ากับ 22 ค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราวัดแบบไหน นี่แบบนี้เลยค่ะ สายที่ออกมานะคะ มีน้ำเงินน้ำตาลเหลือง แล้วก็จิ้มน้ำเงินเหลืองได้ 6 โอห์มค่ะ น้ำเงินน้ำตาลได้ 16 โอห์มนะคะ พอจิ้มเหลืองกับน้ำตาลก็ต้องได้ 22 โอห์มค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาวัดของจริงกันอีกรอบหนึ่งนะคะ จิ้มไปที่น้ำเงินเหลืองได้ 6 ค่ะ น้ำเงินน้ำตาลได้ 16 แล้วก็น้ำตาลเหลืองได้ 22 ตรงนะคะ ไดโว่ตัวนี้ก็ขดลวดไม่ขาดนะคะ แต่ว่าสายไฟขาดค่ะ เราก็จะต้องเปลี่ยนสายค่ะ สายไดโว่ไม่นิยมต่อกันนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะเข้าค่ะ ขั้นตอนการประกอบไดโว่สำคัญที่สุดคือห้ามให้น้ำเข้าค่ะ ทุกจุดที่มีรอยต่อเราต้องทากาวแดงก่อนด้วยนะคะ ทากาวแดงลงไปที่สายลูกลอยค่ะ อันนี้เราประกอบลูกลอยเข้าไป แต่เราจะไม่ต่อสายลูกลอยค่ะ เพราะว่าลูกค้าไม่ต้องการใช้ลูกลอย ทำไมไม่ตัดทิ้ง มันตัดทิ้งไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวน้ำมันจะเข้า ถึงเราไม่ใช้เราก็ต้องใส่ไว้แบบนั้นค่ะ แค่สายไฟด้านในเราไม่ต้องต่อ ห้ามเอากรรไกรไปตัดเด็ดขาดเลยค่ะ น้ำเข้ามานี่งานเข้าเลยนะคะ อาจจะต้องได้พันขดลวดใหม่ค่ะ เรามาเริ่มใส่สายไฟกันค่ะ กาวแดงห้ามลืมนะคะ ต้องทาค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปยึดสายไฟกันค่ะ ล็อกสายไฟเข้ากับหูจับนะคะ ปรึกษาสอบถามอะไหล่หรือส่งเครื่องมือมาซ่อมจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ หากจิ้มไม่ได้พิมพ์ใน Google ว่าฝ้ายการช่างนะคะ จะมีเบอร์โทรติดต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาวัดแคปกันก่อนนะคะ ค่ามาตรฐานค่ะ ตาม nameplate มาเลย 15 ไมโครฟารัด แคปใช้ได้ค่ะ เราก็เริ่มประกอบเลยค่ะ จับนอนนะคะ ก่อนที่จะประกอบ เดี๋ยวสายตึงแล้วมันจะขาดค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาครอบเลยค่ะ อย่าลืมทากาวแดงนะคะ ทาไปให้รอบเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาครอบค่ะ ขันน็อตยึดให้เรียบร้อยนะคะ ประกอบเสร็จแล้วเราก็เสียบไฟลองดูค่ะ แต่เราต้องปล่อยให้กาวแดงแห้งก่อนนะคะ ถึงจะเอาไปเทสกับน้ำได้ค่ะ ทิ้งไว้ให้กาวแดงแห้งค่ะ จากนั้นเราก็ไปเทสกันเลย โอ้โห อย่างแรงเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ